โอ้พอมาครั้งแรก ยืนตัวตรงได้เลย จากที่เดินไม่ได้เลยอ่ะ จากที่เดินงอเป็นกุ้งเลยอ่ะก้าวได้ไม่ถึง2 ก้าวอ่ะ ตอนแรกอ่ะโอ้พอมาครั้งแรก ยืนตัวตรงได้เลย หลังนี่ไม่ได้รู้สึกอะไรว่าเคยเป็นมาก่อนอะ จริง ๆ เลยหลังนี่เหมือนกับไม่เคยรู้สึกไม่รู้สึกเลยนะว่ามันเป็นมาก่อน อาการปวดที่เราเคยปวดมากๆอ่ะปวดจนเดินจนร้องไห้อ่ะนี่ป่ะน้ำตาร่วงเลยอ่ะโหกลับมา ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มาหาหมอแค่ครั้งแรกครั้งเดียวหลังนี่ไม่รู้สึกอะไรแล้ว มันเป็นอะไรที่แบบอัศจรรย์จริงๆนะเป็นอะไรที่แปลกอ่ะอัศจรรย์มากๆเลยเราไม่ได้หวังเลยนะว่าเออเรามาแล้วมันจะหายขาดขนาดนี้ใช่ไหมเหมือนกับว่ามันหายไปเลยขนาดนี้ก็คงจะคิดแค่ว่านิดหน่อยอะไรเงี้ยแค่มันเบาลงอะไรเงี้ยหวังแค่นั้นนะโอ้แต่จริงๆแล้วมันเราลืมไปเลยว่าเราปวดตรงไหนอ่ะง่ายๆดีกว่า เราลืมไปเลยว่าเราปวดตรงไหนปวดตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แปลกแปลกมาก ดีใจมากคุณหมอโอ้โหฝังแบบเร็วมากเลยแล้วก็โอ้โหใช้เวลาแค่แป๊บเดียว ไม่กี่นาทีเลยอะ